ผมว่าทุกพรรคการเมืองเนี่ยผมบริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีใช้เงินเลย แม้กระทั่งมีตำแหน่งผบตรก็ ไม่ได้ใช้เงินเลยนะทำไมผบทบเขาได้กันคนละสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเสียงแล้วผบตรได้แค่เสียงเดียว
อืม อืม
แล้วคุณไปฟังดูดิพรรค นู้นใช้เงินเท่าไหร่พรรคนี้ใช้เงินเท่าไหร่
ใช้เงินใช้เงิน แปะป้ายใช่ไหมฮะปักป้ายใช่ไหม
ซื้อเสียงกันทั้งนั้น
อ๋อ เหรอฮะแหมผมก็คิดว่าปะป้าย
โอ้โธ นะแต่พวกนั้นซื้อเสียงกันทั้งนั้นใช่ไหมที่เราแพ้นะไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนไม่นิยมนะ
แหมท่าน อืมอืม อืม
ว่าเงินสู้เขาไม่ได้
ครับ
นะโดยเฉพาะสสเขตนะนะสสเขตเนี่ยซื้อซื้อกันทั้งนั้นเลยนะครับ นะซื้อซื้อกันทั้งนั้นผมถึงไม่มีสสเขตทุกคนไง
ครับ
มีแต่ใครชอบพรรคเสรีรวมไทยก็เลือกมามันก็มีแต่บัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะงั้นอันนี้ก็ไม่ได้วิตกกังวล
ครับ
ใช่ไหมถึงแม้เข้ามานี่หนึ่งเสียงก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ พวกคุณที่คิดว่าผมผิดคุณมีอุดมการณ์เท่าผมหรือเปล่า
อืม
นะผมเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเยอะแยะแต่มาชีวิตเสียงแรกพวกคุณเคยไหม ไม่เคยถูกไหม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าความคิดของคุณเหนือกว่าผมนะ
อ่าฮะ
มันเป็นกระแสก็ว่ากันไป ใช่ไหมใครโฆษณาใครมีไอ้ ติ๊กต็อกทำได้เยอะใครมีเยอะมันก็ชนะผมหมดที่ ถามว่าที่เลือกมาเนี่ย เลือกเข้ามาสภากันเยอะแยะเอาพูดกันตรงๆยังไม่ทันเข้าสภาเลย
ครับ
ขับรถเมาให้ตำรวจจับ นะใช่ไหม
อืม
ยังไม่ทันเข้าสภาเลย ไปตบแฟนตัวเอง
นี่นี่พูดถึง
อันนี้จะพูดจริงๆก็จะพูดให้ฟัง
นี่ ฮะฮะ
นี่เดี๋ยวนี้ผมตรวจสอบก็มีอยู่คนที่ระยองถูกจำคุก รับสารภาพขาดคุณสมบัติก็เอามาเดี๋ยวจะต้องถูกถอดถอนแล้วถามอย่างนี้ว่าไอ้ที่เอาเข้าสภาเนี่ยมันคนดีหมดหรือไง
อืม
ดีกับผมเหรอดีกับลูกพรรคผมเหรอลูกพรรคผมเอาเอาเฉพาะในกรุงเทพมาดูเลยนะกับพรรคที่ได้ในกรุงเทพมากๆเนี่ย ประกวดคุณสมบัติกันเลย ใช่ไหมลูกพรรคเหนือไปเยอะไอ้นั่น no name no name ไม่รู้เรื่องอะไรกันเลยแล้วตกลงเนี่ยเลือกเลือกคนดีมาหรือเปล่า สามสิบสามคนในกทมได้มาสามสิบสอง เหมาเข่งมา ปรากฏว่าไอ้คนนู้นก็ไปตบเขาไอ้นี่ก็ไปเมานะลูกพรรคผมที่ไม่ได้เข้าเนี่ยจบด็อกเตอร์เหมือนอาจารย์นะ
อืม
มีปริญญาเยอะแยะนะ ไม่ได้รับเลือก
ครับ
ไปเลือกไอ้คนเมาคนตบผู้หญิงเงี้ย
อืม
ตกลงคุณเลือกกันเป็นหรือเปล่าผมถามย้อนกลับ
แต่เขาก็รับผิดชอบตัวเองเลยนะฮะเขาก็ลาออกเลยนะ
ก็ไม่เกี่ยวแล้วพรรคอ่ะทำไมไม่รับผิดชอบแล้วคนที่เลือกพวกนี้ทำไมไม่รับผิดชอบอ่ะ